กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อหมู่บ้านมายา ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของบรรดาพ่อมดแม่มดผู้มีเวทมนต์ พวกเขาสามารถไปไหนมาไหนได้โดยใช้ลูกแก้วหายตัวหรือขี่ไม้กวาด พวกเขาสามารถร่ายคาถาให้เสื้อผ้าซักตัวเองให้สะอาดได้ พวกเขาสามารถเรียกของที่อยู่ไกลๆให้มาอยู่ในมือได้โดยไม่ต้องหยิบเอง พวกเขามีเวทมนต์ต่างๆอีกมากมาย แต่กลับมีร่างกายที่ไม่แข็งแรง
โอ๊ย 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 วันนี้ต้องกินยาอีกแล้ว รู้สึกเหมือนจะไม่สบายเลย
ฉันก็เหมือนกัน แผลที่เท้าไม่หายสักที ต้องทายาทุกวันเดินเหินก็ลำบาก พ่อมดแม่มดบางคนมีรูปร่างอ้วน มีโรคประจำตัว เช่นเจ็บหน้าอกบ่อยๆ ปวดหัว บางครั้งเป็นมากถึงขนาดเดินไม่ได้ บางคนเป็นแผลแล้วหายช้า ที่ร้ายกว่านั้น บางคนมีอาการหลายอย่างรวมกัน ผู้นำหมู่บ้านจึงคิดหาวิธีที่จะทำให้พ่อมดแม่มดแข็งแรง โดยจัดให้มีการหาผู้แข็งแรงประจำหมู่บ้านขึ้น
ทุกคนร่างกายอ่อนแอ เจ็บป่วยกันบ่อยขนาดนี้ เห็นทีคงต้องหากิจกรรมให้ได้ออกแรงขยับตัวกันบ้างซะแล้ว
และวันนี้คือวันแข่งขัน ทุกคนมารวมตัวกันที่ท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ผู้นำหมู่บ้านจึงกล่าวว่า
การแข่งขันวันนี้เริ่มต้นที่การเดินหรือวิ่งก็ได้ เพื่อไปให้ถึงกลางหมู่บ้านให้เร็วที่สุด แต่ต้องไม่ใช้คาถาใดๆเลย ใครเหนื่อยมากอนุญาตให้ออกจากการแข่งขัน แล้วขี่ไม้กวาดไปคอยที่กลางหมู่บ้านได้เลย ใครเดินหรือวิ่งถึงกลางหมู่บ้านและสั่นระฆังก่อนผู้นั้นจะเป็นผู้ชนะ
ทุกคนเตรียมตัวมาแข่งขันเต็มที่ โดยเฉพาะพ่อมดน้อยกุ๊กไก่ ดูตื่นเต้นกับการแข่งขันครั้งนี้มาก เมื่อสิ้นสุดเสียงพลุ ทุกคนก็เริ่มวิ่งไปข้างหน้า
ฉันคงต้องออกแล้วล่ะ เหนื่อยเกินไปวิ่งไม่ไหวแล้ว ขี่ไม้กวาดไปคอยที่กลางหมู่บ้านแล้วกัน
พ่อมดน้อยกุ๊กไก่วิ่งอย่างสนุกสนาน ไม่นานนักเขาก็สังเกตเห็นว่ามีพ่อมดแม่มดบางคนเริ่มใช้ไม้กวาดบินข้ามศีรษะเขาไป ในที่สุดกุ๊กไก่ก็มาถึงกลางหมู่บ้าน มีเสียงปรบมืออย่างยินดีเพราะเขามาถึงเป็นคนแรก และในที่สุดกุ๊กไก่ก็เป็นผู้ชนะในครั้งนี้ ผู้นำหมู่บ้านมอบรางวัลให้เขาและถามเคล็ดลับความแข็งแรง กุ๊กไก่จึงตอบว่า
ผมไม่ค่อยใช้เวทมนตร์เท่าไหร่หรอกครับ ผมชอบซักผ้าเอง ทำความสะอาดบ้านเอง เดินไปไหนมาไหนโดยไม่พึ่งไม้กวาด ยกเว้นเดินทางไกล นอกจากนี้ผมยังชอบเดินเล่นมากกว่านอนเฉยๆ และทุกเย็นผมจะวิ่งไปรอบๆหมู่บ้านเพื่อให้เหงื่อออก สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมรู้สึกว่าร่างกายของผมแข็งแรงขึ้นครับ
พ่อมดแม่มดต่างรู้สึกยินดีที่ได้รู้เคล็ดลับในการทำให้ร่างกายแข็งแรง นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกๆวันในหมู่บ้านนี้จะมีการออกกำลังกายร่วมกันเสมอ และคาดว่าอีกไม่นาน โรคต่างๆของคนในหมู่บ้านคงทุเลาและหายไปในที่สุด เด็กๆอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะ